ค่ะ
สวัสดีครับคุณคำปันมีเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรครับผมก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคุณถนอมครับ
ครับ
เรื่องชลประทานเรื่องคลองส่งน้ำแม่สรวม
เชิญค่ะ อืม
ก็
ค่า ค่าเวรคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่าเวรคืน
อยู่หมู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
หมู่ที่สาม
ตำบล
ป่าตุ้ม
ป่าตุ้มอำเภอ
อำเภอพร้าว
พร้าวนะคลองส่งน้ำทีนี้เขาเวนคืนหรือเขาซื้อ
ก็ โอ้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้บางคนบอกว่าไอ้ชลประทานซื้อ
อืม
อืม
ข้อมูลไม่ชัดใช่ไหมอืม
คือคุณลุงคำปันถ้าลุงข้อมูลไม่ชัดเนี่ยมันพูดคุยกันไม่ได้นะครับคุณลุงครับ
ค่ะ
มันมันทำไมครับเมื่อกี้นี้ก็มีเจ้าหน้าที่ชลประทานโทรมามาถามพ่อว่าพ่อร้องเรียนไม่ได้ร้องเรียนอะไรเนาะเราตามความจริงว่า เออเรา <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครไปถามใครเนาะคนบ้านนอกบ้านนา
อ่าเข้าใจเข้าใจครับคุณ อ่าเข้าใจครับคุณลุง
ก็เลยมาถามรายการคุณถนอมดู
จ้
ว่า
ครับ
า
เขาจะใช้มาลายจะเว้นขึ้นมาลายเราก็อดกั้นอดอยากกันหลายปีแล้ว
อ๋อ
ต้นไม้อะไรต้นลำไยต้นขนุนต้นไผ่ต้นกล้วยต้นอะไรก็ลื้อทิ้งหมดแล้วเราก็แก่แล้วอายุแปดสิบกว่าปีแล้วแปดสิบสามปีแล้ว
อืม
เราก็รอคอยขึ้นคอยวันน่ะ
อืม
ทำไม
คุณลุงครับคุณลุงครับ
ครับครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามท่านผอชีวินนะเรามีโครงการอะไรตรงนี้ของชลประทานท่าน
อืม
ท่านผอชีวินครับ ท่านผออยู่ไหมครับ
ครับอยู่ครับคุณถนอมครับคุณจิมมี่
นะ เออ
ค่ะ
ครับ
เราเรามีเรามีโครงการอะไรอยู่ที่ตำบลป่าตุ้มอำเภอพร้าวเชียงใหม่ไหมครับที่เกี่ยวกับชลประทานท่าน
เอาเอาราษฎรเลยรายนี้เลยได้ไหมครับเพราะว่าจากที่การตรวจสอบเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ก็มีการจ่ายเงินให้กับคุณคำปัน นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปแล้วนะครับโดยวิธีโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาพร้าว
แต่
นะครับ ชื่อบัญชีนายคำปันตื้อลินและนางบัวจันตื้อลินนะครับเลข
แต่ผม
ครับ
บัญชีเลขที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า
อืม
นะครับแล้วก็ได้โอนเข้าบัญชีไปแล้วนะครับไม่มีการจ่ายเงิน จากเจ้าหน้าที่สู่ราษฎรครับเราใช้วิธีโอนเงินครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ติดใจเรื่องนั้นนะไม่ใช่ติดใจเรื่องไอ้นั่นมันเป็นโครงการของแม่ทาสจึงได้เงินหมื่นเดียวเท่านั้นผมไม่ได้สนใจสนใจที่ที่แม่สรวม
โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วครับ
พอที่ดินของมีเทศรวมต้นไม้ก็มีแม่สรวมไอ้แม่ธาตุนั้นไม่มีต้นไม้สักต้นเดียวเข้านิดเดียวผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นและผมไม่ได้
อืม
อืม
ร้องเรียนไม่ว่าอะไรใครนั่นถามคุณถนอมดู
ถามว่า
ว่าเอ อเขาจะ
คุณลุงจะถามว่าไงนะลุงจะถามว่าเขาจะทำไหมหรือไม่ทำหรือยังไง
ก็นั่นนะเขาเขาจะจ่ายเมื่อไร จ่ายค่าเวรคืน
ที่แม่สรวม อ๋อคนละจุดกันท่านผอชีวินครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องนั้นเงินหมื่นเดียว
คุณลุงไอ้มันคนละที่กันใช่ไหม
ใช่
อืม
คนละที่กันใช่ไหมครับ
ใช่คนละที่คนละที่กันคนละแปลงกันคนละที่กัน
อ่าโอเค
คลองส่งน้ำคนละเส้นกันเลย
และที่แม่สรวมนี่เขาขุดคลองชลประทานหรือยังครับหรือยังไม่ได้ขุด
อ๋อหมดแล้วเขาได้สามสี่ปีแล้ว
ขุดแล้วแต่ว่ายัง
รื้อต้นไม้แล้วหมดแล้วต้นลำไยต้นขนุนต้นไผ่ต้นกล้วย กระเถียงนาอะไรก็ลื้อหมดแล้วหามาอะไร
อืม
ค่ะ
เมื่อคนที่เจ้าหน้าที่ที่เมื่อกี้ที่โทรเข้าหาพ่อบอกว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นถ้าไปถามนู่นเมืองฝางอำเภอฝาง
อืมอืม
เมื่อไหร่ก็ถามอำเภอฝางนั่นน่ะ พ่อไม่ไม่จะมาหาพ่อไม่ต้องมาก็ได้ไม่จำเป็นนะเนาะพ่อพ่อ
คุณคุณลุง อืม อืม
ที่เข้ารายการของคุณถนอมเพราะว่าคุณรายการของคุณถนอมเป็นที่พึ่งของประชาชน
ครับลุง
ประชาชนไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องถามเท่านั้นเขาจะมีจ่ายมา
ครับ
อืม
ลายหรือไม่จ่ายแล้วหรือ
โอเค
ค่ะอา
โอเคท่านท่านผอชีวินครับ
ครับผม
อายุพ่อก็อายุแปดสิบสามปีมาแล้วจะตายแล้ว
อันนี้คนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนที่แม่สรวมอันนี้ที่แม่สรวมครับ
อืม อีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะอืม
รับทราบครับ คือคือโครงการเนี้นะฮะโครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำแม่สลวมเนี่ย เอ่อมีระบบส่งน้ำทั้งสิ้นสิบสายนะครับผ่านตำบลอำเภอหลายตำบลหลายอำเภอนะครับ
ครับ
กรณีดังกล่าวนี่ที่ผมได้รับรายงานมานั่นก็คือระบบส่งน้ำเหมืองโละป่าบอนนะครับกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่หนึ่งบวกเจ็ดสามสองนะครับ ก็
ค่ะ
ในในรายของคุณคำปันเนี่ยก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ประสานไปนะครับอาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ประสานกันอีกครั้งหนึ่งเอาให้แน่ชัด
อืม
ลบป่าบอนนะ
ว่า
ครับ
ลบป่าบอนนะมันเป็นแม่ธาตุมันไม่ใช่แม่สรวม
คุณคำปันเนี่ยมี
โอเคโอเคเข้าใจแล้วลุง
รับทราบครับ
ได้ค่ะคุณลุงได้ค่ะอืม
ครับเข้าใจแล้วในท่านผอเข้าใจแล้วว่าก็ตอนแรกก็พอดีลุงมีชื่ออยู่สองที่
ได้ครับเดี๋ยวผมรับไว้ดำเนินการต่อครับ
ค่ะ
นะท่านนะก็เอาละคุณลุงก็ยังสอบถามอยู่ว่า
อืม
มีการเวนคืนที่ดินหรือซื้อเนี่ยนะที่แม่สรวมนะครับแล้วก็สามสี่ปีแล้วขุดแล้วเรียบร้อยแล้วหรือถอนทรัพย์สินชาวบ้านไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินให้ชาวบ้านใช่ไหมครับลุง
ครับ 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 ครับครับไม่ใช่จริงๆครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ
อ่า
ทุกคนก็
โอเค
จ้ะได้
รอคอยอยู่
กี่รายอะลุงรู้ไหมจำนวนราย
โอ้ หลายหลายครับ
หลายราย
ผมไม่ได้สำรวจเลยเป็น
ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมอืม
สามสิบสี่ใช่ห้าสิบลายก็ไม่รู้ร้อยลายก็ไม่รู้
จ้า
อืม
โอเค
งั้นงั้นฝากท่านผอชีวินช่วยช่วยช่วยตรวจสอบตรงนี้นะท่านนะ
ไปรื้อบ้านหรือร้านค้าเขาก็ไม่จ่ายให้เขา
ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวให้ท่านตรวจสอบให้คุณลุงครับเดี๋ยวท่านตรวจสอบให้แล้วก็ตรวจสอบได้ความไงเดี๋ยวท่านมาชี้แจงกับอีกทีแล้วเป็นภาพรวมแล้วกันนะท่านนะ
อืม
ได้ครับ
พ่อก็แก่แล้วจะใกล้จะ
ครับผม อ่
จ้า
ตายแล้วคุณน่ะน้องแปดสิบสาม
า
ยังยังอยู่อยู่อีก
ปีแล้ว
รอ
นานอยู่อีกนาน
รอรับเงินเยียวยาก่อนลุงนะรอรั
<laughs> ค่ะ
ครับต้องรอไม่รอก็จำเป็นต้องรอ
บเงินก่อนรอรับเงินก่อนเดี๋ยวผอจะตรวจสอบให้ว่า
อดกั้น
ติดขัด
จ้า
อดอยากติดหนี้ธกส
อยู่ตรงไหนจะจ่ายเมื่อไหร่
ติดหนี้ธกสทั้งหลายรายจะเอาไป
อืม อ่า
อืม
เงินไป
ได้ได้
อืมอืม
ใช้ธกสสักที
ครับลุงเอาละเดี๋ยวท่านชีวินได้ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราติดตามให้นะลุงนะขอบคุณคุณลุงกำ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ปันแล้วก็ท่านผอชีวินอินทรานุกูลด้วยนะครับท่านครับสวัสดีครับ
ผมขอชี้แจงสักเล็กน้อยได้ไหมครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
เอาเชิญเลยครับเชิญครับเชิญ
ถนอมครับ
ได้ค่ะ
ครับท่านนะ
คือคืออย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าโครงการแม่สลวมเนี่ยมันเป็นระบบส่งน้ำที่มีหลายหลายสายสิบสายนะครับแล้วก็ในแต่ละระยะก็จะมี จำนวนหลายกิโลเมตรในการดำเนินการนะครับ
ครับ
เวลาเราตั้งงบประมาณเนี่ยเราจะตั้งงบประมาณเป็นสายๆไป นะครับแล้วก็มีขั้นตอนตั้งแต่การสำรวจรังวัดโดยช่างกรมที่ดินนะครับ แล้วก็การขอตั้งงบประมาณการก่อสร้างต่างๆก็จะต้องทำควบคู่กันไป ดังนั้นกรณีโครงการนี้แน่นอนฮะอาจจะทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่ากระบวนการในการดำเนินการเนี่ยเนื่องจากว่ามีคลองส่งน้ำหลายสายนะครับ
ครับ
ดังนั้นก็จะต้องทำเป็นเป็นเหมือนก้างปลาไปนะครับแล้วก็กระบวนการก็จะต้องได้
อืมค่ะ
บัญชีค่าทดแทนทรัพย์สินของราษฎรอย่างชัดเจนถึงจะของงบประมาณได้นะครับดังนั้นกระบวนการเนี่ยก็จะพยายามเร่งให้มากเร็วที่สุดนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณถนอมมากครับที่ช่วย
ครับ
ในการประชาสัมพันธ์ครับขอบคุณครับ
อ่าก็แจ้งพี่น้องในพื้นที่ตำบลป่าตุ้มอำเภอพร้าวด้วยนะครับขอบคุณครับท่านผอครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ